เอาละครับดีเจเต้ยเล่นแล้วครับ เราต้องเดินไปดูครับ ถึงกับทิ้งเบ็ดครับ เดี๋ยวนะครับ ตอนนี้กำลังเดินไปดู โอ้ย โอ้ครับ ประมาณกับสองโลครับ โลกว่าครับ เดี๋ยวเราซูมไปดูปลาตัวปลากัน เห็นแต่ขาวเป็นแวนเอา
โอ้เปียกอีกแล้ว
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ถือเบ็ดไหลงไปเอา นะครับ เขาจะได้เปียกแล้วครับ
หมุนซ้ายก็หมุนขวาบันบ่ต้องปล่อยพี่เด้อ
ลงไปเอา ของเบ็ดเผือก
อุตส่าห์ไปตัดสายอะไรจัง
ไปเอาแล้วครับ เขากำลังจะไปเอาแล้วครับ เปียกตามเคย
โอ้
ดึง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  ไปแล้วครับ ไม่เห็นหัว ไม่เห็นตัว ไปครับลอยน้ำไปแล้ว ตุ้มปอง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  เขาก็จะถึงตัวปลาแล้วครับ วัดได้ประมาณเกือบโลครับเกือบโล ประมาณปลาตัวนี้เกือบโลครับหลุดครับโอ้ไม่ได้แดกครับเงี้ยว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  เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว เอาเบสขึ้นมาแม่เลย
โอ้ โอ้ เปียกพี่
เนี่ยสรุปว่าปลาหลุดครับไม่ได้แดก
โอ้ยอุตส่าห์ถือ gripper
แต่ปลาก็ไม่ได้ครับเปียกก็เปียกครับ โอ้ยไม่คุ้มกับการลงน้ำนะครับ ปลาก็หาย
โอ้ เปียกเด้ ไอ้วะมันใส่เบ็ดเผือกไว้วะ กำลังมันจะไปเหนียบเลยมันน้ำเลือก
ครับดูเหยื่อครับ เหยื่อตัวนี้ครับ ทำให้ปลาหลุดของใครก็ไม่รู้ทำมาครับชมหน้าผู้เปียก ปลาก็ไม่ได้ครับ
ปะกลับ โอ้ ยังวะ แห้ว
แห้วนะครับเรา
โอ้ยปลาเกือบสองโลไหม นี่นี่มันถึกนี่ ปลามันเกาะเขานี่ตัวนี้ก็เกาะเสือกพอดี แต่ว่าไปมันขวำตะกี้มันหงายเนาะเข้าไปแล้วมันขวำลง ปลาดินใครออกมานี่โอ้
แล้วพอมันแล้วพอมัน
ตัดออกตัวนี้